แวรุงไปไหน ปิ้ง
เออ นั่นแหละ มันใหญ่มาก มันหนักอ่ะ
โอ้โห
โอเคทุกคน สวัสดีแวรุง
สวัสดีแม่ลุงทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ที่เขื่อนบางลางนะคะ เราเนี่ยจะมาดูเขาจับปลาบึกจับปลาบึกยักษ์กัน
อืม คือมีตลาดด้วยทุกคน แม่ได้ปลายัง
ไม่โดนเลย
ฮะ
ไม่ไม่โดนเลย
แม่ไม่โดดเลย <laughs> เขาจะไปจับที่สะพานกันนะครับ แล้วก็โดดกระโดดแล้วก็ก็จับปลา หาที่จอดรถ What อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเปียกไง ใส่แบบนี้เลยเลิศปะวันนี้นะคะ เราเอาจะเอาของมาบริจาคด้วยทุกคน นี่
เดี๋ยวเราค่อยไปให้บริจาคชาวบ้าน
เดี๋ยวค่อยให้เนาะ ไป โอเค ไปกันค่ะ
ในวันนี้เรามากับเบบิ๊กเบบิ๊ก แบฮาบิบนะครับ
แบชื่อบิ๊บหรือชื่อบิ๊ก
บิบ
บิบ
ฮาบิบ
ฮาบิบ
ไปเรียกบิ๊ก
เออ
บิบบิบไบ
ฟูออกเสียงไม่ถูก
นี่แบชื่ออะไรแบชื่ออะไร
อ่าบิ๊กไบ
บิบไบ
แบนัน แล้วก็แบ
ยายาเบ
เบีย
แบยาแบบิ๊บแบนัน
เออ
แล้วก็แบยา แล้วก็น้องกิฟนะคะ
แล้วก็น้องยีนะครับ no แบอันนี้รอบรอบกี่ปีนี่
รอบ หกปี
หกหกปี
อ่ะ
อ๋ออันนี้คือแบบรอบหกปีทุกคนไม่ใช่ว่าจะมีทุกปีนะ ทีนี้เรามาแบบช่วงเย็นแล้วอ่ะ คนยังเยอะเลยอ่ะ โหนี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย นี่ทุกคนเราเห็นคนที่ได้ปลาแล้วโอ้ใหญ่มาก โอ้ใหญ่มากอันนี้ปลาอะไรปลาบึกเหรอ
ปลาบึก
ปลาบึก
หน้าตาเป็นแบบนี้ เหมือนปลาดุก เหมือนปลาดุกเลยอ่ะ
โคตรใหญ่เลย ใหญ่มากดูดิ คนเขาจับตรงนั้นทุกคนเนี่ยน่ะเห็นเขาจับกันอ่ะ โอ้คือจะกระโดด แบะอันเนี้ยไฮไลท์อ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าปลาเนี่ยมันหล่นมาจากที่สูง แล้วหล่นลงมาในนี้
ก็คือ
ทางที่มันลงคือสปริงเวย์
อ๋อลงจากเขื่อนเนอะ
ลงจากบนเขื่อนแล้วลงมาที่สูงซึ่งมันสูงเกือบร้อยเมตรอ่ะ
อ๋อ อ่า
เออแล้วเราไปดูตัวอย่างปลาที่ที่หล่นลงมาคือมีแบบแผลแบบเต็มตัว
อ๋อ
เราเลยเห็นว่าปลาตัวมันใหญ่ๆทั้งนั้น
ก็คือมันสลบ
มันน็อก
มันน็อกแล้วก็
บางตัวก็ตายบางตัวก็รอแร่รอแร่มันก็เลยลอยขึ้นพอลอยขึ้นคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะโดดลงไปคว้าใครคว้าได้ก่อนคนนั้นเป็นเจ้าของปลา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เนี่ยเข้าฝั่งเหมือนเหมือนตกคน
ต้องดูดีๆว่าปลามันอยู่ตรงไหน
ปลาหรือว่า
หิวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยพอรู้ว่าแบบมีแบบแบบนี้ก็ขับรถมาเลยจ้ะจากนารานุ
โอ
โอ้้
คือน้ำแบบน้ำโคลนอ่ะทุกคน
ไปโดดเป็นยังไงบ้าง
ก็เหนื่อยนะเหนื่อยนะ
แล้วได้หรือยัง
เหนื่อย
ได้แล้วสี่ตัว
จริงเหรอ
ได้สี่ตัวกี่โลกี่โล
จริง อ่าตัวละสิบเอ็ดโลสิบโล
อ๋ออันนี้คือ save save ตัวยังไงอ่ะใช่
ก็ใส่ชูชีพ
ใส่ชูชีพเนาะ
ครับผม
อ๋อ
เวลาเจอปลาบึกเราต้องใช้เชือกมัดมา
อ๋อ
มัดมัดปลาไว้ไง
อ๋อต้อง
อ๋อมันคาไว้
มัดในปากยัดในปาก
มันในปากเปล่า
อ่า
ยัดปากปลา
ยัดปากปลา
มีปลาอะไรบ้างที่นี่
ปลาบึกสวายยี่สก ปลาหนึ่งก็ไม่เนี่ยก็ลอยมาเหมือนกัน
อืม
ใหญ่สุดก็คือปลาบึก
ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมแบง
ในปลาน้ำจืดในชนิด
อืมปลาน้ำจืดที่
ปลา
ชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็แบบบางตัวเนี่ยเมื่อกี้เขาเพิ่งเอาไปเนาะเราถ่ายไม่ทันร้อยกว่าโลอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปจุดที่เขากระโดดกันนะครับ
เลยดอก ฮะ
นี่ ไปไปไปไหนนี
เวรุ่งไปไหน แวรุงมาจับปลาวันนี้
มาจับปลาจับปลา
อันนี้ปลาที่จับได้ให้กะเขาฝากกะเขาขาย
อ๋อฝักกะขายอันนี้เหลือแค่หัวแล้ว ขายยังไงก็นี่หัว กิโลแปดสิบบาท คือจับปุ๊บขายปั๊บ
จับปุ๊บขายปั๊บสดไหมนะคะคุณถ้าจะมาซื้อก็มาซื้อได้นะคะตรงนี้
มีคนได้แล้วอ่ะนี่
โอ้ หนักมากนี่คือเจ้าของปลานะคะทุกคน
โดดเอง
โดด
โดดเอง
สุดยอดอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยหนักมาก กิฟที่ว่าใหญ่แล้วปลาบึกใหญ่กว่า
โน นี่เป็นไกด์ของเรานะครับพามาโอ้โอ้โอ้
ดูดดูดดูด
ไกด์ ไกด์พาพามาทำอะไรนี่ไกด์
ไอ้ไอ้ ไอ้ มันไม่ขึ้นอ่ะ มันคือมันโดดมาก
มันขึ้นตรงนี้แล้วโคลน
อะไรอ่ะ
เนี่ยโคลน
แล้วทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปดูจุดที่เขากระโดดกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟเขื่อนบางลางครับ
สนามกอล์ฟมีสนามกอล์ฟด้วย
ใช่ อ่าคุณไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
เออคนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ
อ๋อนี่คือสนามกอล์ฟ
ใช่ครับ
นี่ เฮ้ย
แล้วเป็นสนาม
จริงดิ
ไปไหน
ไปไหนมาทำอะไรนี่มาทำอะไร
มาดูปลาไง
มาดูปลานี่คนปลา
แต่ว่าเจอแล้ว ไม่รู้ไปไหน
สวัสดีครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
แวรุงไปไหนก่อน
ตัวเดียว
ตัวเดียว
แวรุงไปไหนปิ้งก่อน
นี่อะไรนี่เนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนปิ้ง บอร์ดไว้เล่น
บอดไว้เล่น
เออไว้เล่น
จับปลาก็อยากจะจับ
เฮ้ย
เออเล่นอย่างเดียวตอนเล่นอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีไม่มีรายการจับครับ
อ๋อเล่นอย่างเดียว ไม่มีจะจับ
เอามันใช่ไหม
เอามัน
ไม่จับแล้ว
นี่ปลามัน
ใหญ่มาก อูน้ำแรงอ่ะ เขากระโดดแล้วโอ้ นักล่าอาวุโส เออเนี่ยนักล่าเนี่ยคนนี้
นักล่าอาวุโส
สาว
แวรุงมานี่ตอนนี้แวรุงมานี่
ไม่วันเนี้ยเรากลับไปทำปลาบึกผัดเผ็ดยังปลา
อ่า ทำอะไรนะเมนูอะไรนะ
เมนูผัดเผ็ดปลาบึก
ผัดเผ็ดปลาบึก โอ้โอ้โอ้
เป็นไงบ้างแม่เป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับจับ
รู้สึกไงบ้างเมื่อคืน
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นอะไร
ปลาบึกครับ
เนี่ยปลาบึกนี่ปลาบึกนี่
โอ้โห
เสี่ยงชีวิตเพื่อตัวนี้
ใช่
คือเมียอยากกินด้วยนี่ ก้าบอกว่าก้าอยากกินปลาบึกนะคะสามีก็เลยต้องไปตกปลามาให้จับปลามาให้
ผมว่าซื้อดีกว่าผมว่าซื้อดีกว่า
เอาเอายื่นออกมา
เออ
นั่นแหละ
นี่มันดัมเบลปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถ่ายไงวะ
มึงกดปุ่มขาว
ถ่ายยังไงโว้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่นราธิวาสกันแล้วนะครับ รู้สึกสุดยอดมากที่เราไปดูก็เป็นเทศกาลจับปลาสองมือนะครับ การจับปลาด้วยมือเปล่านะครับ มันไม่ใช่แค่มีปลาบึกอย่างเดียวนะ มันมีหลายสายพันธุ์เลย แต่ที่ใหญ่ ๆ ก็จะเป็นปลาบึก เพราะว่าปลาบึกก็เป็นสายพันธุ์ที่ สายพันธุ์น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นราชินีน้ำจืดเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตของคนที่นั่นอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบ หก ปีแล้วนะที่เพิ่งมี เป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ไม่ไปลงพื้นที่น้ำท่วมไปช่วยเหลือ อันนี้คือเราอ่ะจะทำคลิปอีกคลิปนึง อันเนี้ยก็จะเป็นแบบคลิปสีสันน่ะของคนตรงนั้นคือเป็นวิถีชีวิตของคนที่นั่นไม่ต้องไปดราม่านะทุกคน คือมันจะมีแบบตัวใหญ่ๆ เป็นร้อยกว่าโลเลยนะคือแบบ unseen มากคือไม่คิดว่าแบบในน้ำเขื่อนอ่ะมันจะมีปลาที่แบบใหญ่มากๆเลยอ่ะก็เป็นอะไรที่แบบ unseen อ่ะสำหรับเรานะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไป ดูบรรยากาศก็เอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้เราคงต้องลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแวรุงไปไหนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
โอ้ตัวใหญ่มาก โอเค
ผู้ใหญ่